ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตสีเทาดำนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูครับราคาดีๆนะสีเทาดำด้วยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สามหมื่น เท่านั้นนะครับกับป้ายทะเบียน หกศูนย์เก้าเจ็ด ครับคันนี้ถือว่าสวยเลยเนาะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับบอกเลยว่าผมนี่เหนืออยู่แล้วนะใครที่อยากได้อยากมีรถใช้งานนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะหารถไปใช้งานปลอดภัยกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับในวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนยิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของตัว Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะครับสีเทาดำเนาะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับกับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ สามหมื่น ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ไปปลายนะครับและ เจ็ดพัน ไม่ข้ามแปดนะครับอยู่ประมาณนี้เนาะเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับส่วนเงินจองที่ท่านจองเข้ามานะครับผมคืนให้วันที่รับรถนะครับคืนให้ทุกกรณีเนาะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ผมยินดีคืนให้ไม่มีหักสามไม่มีหักเจ็ดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะป้ายทะเบียนห้าขอไข่ขอไข่หกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีเนาะแล้วก็สามเหลี่ยมฝากระโปรงนี้ถือว่าคมนะครับ Daytime แอล อี ดี เนาะไฟด้านหน้า แอล อี ดี ไฟเลี้ยว Multi Reflector นะครับกันชนด้านหน้าไม่มี R นะครับเดิมๆรอบคันล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับขอบ สิบห้า คันนี้มาพร้อมกับยางดันลอปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับมาในขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้แม็กปัดเงาของแท้นะครับแม็กสวยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคกันศาสตร์มีให้แล้วทั้งสี่ประตูนะครับครบจบกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับสเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวยเนาะ ในส่วนของมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังเป็นของแท้นะของแท้จากโตโยต้าเลยนะครับกล้องถอยบอกเลยว่าโคตรชัดชัดมาก นะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์ฉลองครบรอบหกสิบปีเนาะมีให้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ตัวถาดรองมีมาให้ นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวบังเนาะตัวบังวางของด้านบนนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้บังหรอกเวลาเปิดมันก็หกลงนี่นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นเอาไว้เผื่อมีของโผล่อะไรมันจะมาชนในส่วนของที่เวลามองกระจกมองหลังประมาณนี้นะครับแล้วก็คันนี้หัวน็อตสวย นะครับหัวน็อตนี่สวยเลย ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็สีเดิมรอบคันนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอ่า นะครับถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะที่สำคัญนะครับสันเหลี่ยมทั้งซ้ายและขวาโอ้โหรอยลักยิ้มไม่มีเป็นสีขายดีนะเพราะว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ด้านในใครบอก ใครบอกเขาแคบไม่ได้แคบนะครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ มันไม่ได้แคบมันไม่ได้เล็กนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี้เข่าเหลือหัวเหลือ นะครับ ขอเปิดอีกฝั่งนึงแล้วกันเนาะ เพื่อความสว่าง นี่ครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำอย่างนี้เลยและจะเข็บสีฟ้านะครับแล้วก็ถาดรองเท้าของแท้ของยาริสนะครับแบบเต็มใบยาวไปเลย นะครับจะไม่ใช่เพราะแบ่งแบบซ้ายขวาแล้วนะครับเป็นแบบเต็มใบมาให้ แถมได้เบาะหนังกล้องถอยนะครับออปชั่นดีๆต้องคันนี้เนาะพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับสามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับอันไหนไม่มีสามารถไปปลดล็อกที่ศูนย์ Toyota ได้นะครับไม่กี่บาท นะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้าก็ถือว่าสวยเลยคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับตัวเกียร์ตัวอะไรก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเดี๋ยวผมมันชงเสร็จแล้วผมถ่ายให้อีกรอบอันนี้คือขนาดเข้าใหม่นะยังสวยขนาดนี้นะครับผมชงนี้บอกเลยว่าป้ายแดงอายแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วเนาะ วี วี ที ขีด ไอ อี นะครับก็รหัสเดียวกันกับ Altis นะแต่บล็อกเล็กกว่านะครับก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้านะครับลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนแล้วก็ติดหนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยนะครับอันนี้คือตัวน้ำมันสันดาปล้วนเนาะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับแบตเตอรี่เกินสองปีเปลี่ยนให้ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปลี่ยนให้เหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าไปน้ำหนึ่งต่อใหม่ได้เลยเนาะแต่คันนี้ warranty ผมคิดว่าน่าจะยังเหลือนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้อีกรอบหนึ่ง นะครับที่สำคัญในส่วนของตัวหัวน็อตนี้ถือว่าสวยเลย สวยทั้งสองฝั่ง สีเดิมรอบคันนะครับฝากระโปรงตีตาโตโยต้ามาของแท้แน่นอนนะครับซุ้มล้อซุ้มโช้คครับนั้นสีสวยๆแบบนี้ นะครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะครับตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะครับคันนี้ผมขออนุญาตย้ำรุ่นอีกทีนะครับนี่คือ Toyota Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนาะคันนี้เลขไมล์สามหมื่น ราคาดีด้วยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ไปปลาย นะครับผ่อนถูกด้วยนะครับก็สีเนี้ยบอกเลยว่าเริ่มมีน้อยแล้วนะครับสำหรับที่เพชรยนต์เนาะคันนี้ก็สภาพรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ